สวัสดีครับวันนี้ 2 เมษายนครับก่อนซ้อม มวยไทย วันสงกรานต์จะหยุดยาวครับวันนี้ก็เตรียมน้ำมันมวยมานวดให้กับ ทาง พี่รักครับ ซึ่ง เอาไว้ผ่อนคลายก่อนที่จะ ซ้อมครับ เอาไว้นวดก่อนนะฮะเพื่อจะได้ เส้นเนี่ยจะได้เบา ออกอาวุธจะได้คล่องแคล่วก็คือเหมือนกับ การยืดกล้ามเนื้อเลยครับ เดี๋ยวก็นวด ไล่เส้นคลายเส้น มาพี่รักเชิญครับ โอ้ กางเกงพ่อลูกสาม เยี่ยมเลยโอ้ เดี๋ยวนวดก่อนครับนวดก่อน นวดก่อน เดี๋ยวขอตัวนวดก่อนนะ